เจ้าเหลืองเอาอยู่หันบ่ท่ะ แม่นบ่ แม่นมาให้แหน่ เฮาก็เป็น บ่หัวบ่ปลอดโปร่งมานี่หลายมื้อละ แม่น อาการที่เห็นจะ ว่าผิดปกตินี่ คือหมู่เจ้าคนปกติทั่วไปนี่เนาะ มันก้มหยิบของได้เดะ แม่นบ่ล่ะ ของหล่นของตก เฮาก้มหยิบได้ หลวงพ่อนี่ก้มหยิบบ่ได้เดะ ไปแล้วเดะ หัวโล้นแล้วเดะ เออ นี่เห็นในเนาะความ ความที่มันผิดปกติในร่างกายนะ ก้มแล้วหัวสั่นไปโลด ต้องคอยนั่งลงตรงๆแล้วเอามือค้ำไว้นั่นได้ สิไปก้มหยิบเอาโลดบ่ได้ หมู่เรานี่แม่นอายุหลายก็ ก้มช้าแหน่ สังขารบ่อำนวยก็ยังก้มได้ บ่เซบ่วิ่งล้มเนาะ มื้อเช้านี้ <laughs> ก้มมัน หยิบ ไม้แคะหูน่ะเนาะ มันหล่นก็สิหยิบใส่กระ ใส่กระโถนอยู่ในห้อง หัวโล้นใส่อั่นประตูห้องน้ำพู้น โอ้ยเนาะ ก้มบ่ได้ตั่วนี่ว่า <laughs> มื้อนี้ถือว่าเรา ได้เฮ็ด บุญใหญ่หลายเติบเดะ บุญใหญ่คืออิหยัง บุญใหญ่คือ จำนวนสิ่งของมันหลายนะ นี่ล่ะการทำด้วยใจบริสุทธิ์ การทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย ก็มีคนมาส่งเสริมให้เราได้ทำหั้นนะ อย่างลูกศิษย์ เพิ่นน่ะ แม่ค้าตลาด จอแจ้ผักสดบ่เพิ่น กับ เจี๊ยบดัดลา <laughs> สวนอินทผลัม อำเภอชุมพวง พร้อมกับ แม่ค้าแม่ขาย ชาว เทศบาลตลาด อำเภอชุมพวง นครราชสีมา พาฝนมาเห็นบ่ ผ่าฝนมา หลายร้อยกิโลเด้มาแต่พุ่น มาฮอดเฮา ใจมุ่งมั่นในการเสียสละ เฮาก็พยายามสิ นำสิ่งของเขาให้มันไป ตรงเป้าหมายที่สำคัญคือ เฮาก็ พระเพิ่นในพื้นที่เพิ่นก็สิเล็งเห็นหมู่คณะ ครูบาอาจารย์ ว่าวัดใดมีพระเพิ่น สัตหะ หลบ ลูกปืน ไปพักค้างแรมนำ ญาติโยมผู้เฒ่า ลางเทื่อก็ สงสารพระ บ่อยากหนีจาก ย้านพระบ่มีอาหารการขบฉันก็ ไปหลบอยู่นำวัดตามจุดต่างๆ เราก็สิได้นำของเหล่านี้ ไปถวายเพิ่นไว้ในครัววัดเพิ่น ญาติโยมก็สิได้จัดทำอาหารขึ้นถวายเพิ่นยามเช้า ไปบิณฑบาต มันบ่มีไผเดะมันเป็นเมืองร้างแล้วเดะเดี๋ยวนี้ โรงพยาบาลเขาก็ประกาศ ปิดแล้วบ่แม่นบ่ น่าจะรวย น้ำยืน จั่งซี้ มัน บ่ปลอดภัย บ่เปิดให้บริการแล้ว แม่ค้าแม่ขายในตลาด ของแห้งของสด หนีออกมาเบิดนะ เพื่อให้ความสะดวกของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หน่วยงานทหารเขาจะได้บ่ ห่วงหน้าพะวงหลังนั่นนะ จะได้ทำงานได้คล่องโตขึ้นนั่นนะ ตลาดกันทรลักษ์ก็ปิด บ้านนี้ อาหารการกินนี่มันเป็นของคู่กับ คนเลยแหละ ตลาดโนนคูนนี่ ตามที่ได้รับทราบข่าวมาว่า ของบ่พอขาย ของ บ่พอขายบ่มีขายแล้ว ของทหาร ครัวทหารเขาก็ซื้อไปเขาบ่แม่นซื้อน้อยเนาะ ทหารบ่จักเท่าใดกองร้อยกองพันอยู่นี่แต่ละจุด พู้น ตลาดทั้งกันทรมพู้น การแล่นซื้อของคุมื้อนี้ ชาวบ้านคือกันนะ พี่ละทั้ง พี่ก็มาเดชมาวารินไปติล่ะบาด จั่งสิมีอาหารการ อาหารสดโน่นนั่นนี่ซื้อไปเตรียมไว้นะ เงินก็บ่มีประโยชน์ได้ยามภัยสงครามวิบัติทางธรรมชาติก็ดี มันหาซื้อบ่ได้ ได้มีเงินก็หาซื้อบ่ได้ <laughs> มันบ่มีแหล่งขายนะ จั่งว่าเราจั่งซี้ล่ะ เห็นหัวจิตหัวใจของคนไทยนะ คนไทยบ่ทิ้งกันมา จั่งว่าเราก็เบิ่งการโอนเงินซอยหม้องหั้นหม้องนี้ อ้างมูลนิธิกองทุนนั่นนี่ก็เบิ่งให้มันชัดเจนหั้นนะ โอนไปหายจ้อยก็มีเดะ เหล่ามิจฉาชีพมาหากินนำทางนี้ก็มีเดะ คือเว้าให้ฟังหั้นนะ สมัยคุมื้อนี้คนมันหากินบ่อายชั่วกลัวบาปเดะ ว่าแต่ได้มันก็เอา เงินในวัดในวาก็บ่ยัง จั่งว่า การติดตามข่าวคือกัน อยากรู้ อยากรู้การ อยากรู้การสงฆ์ให้ถามพระ อยากรู้การบ้านเมืองให้ถามหน่วยงานรัฐบาลเขาพะนะ เขาก็มีข่าวสารมันแน่นอนแม่นยำเดะ หน่วยงานเขาออกมา ข่าวคราวเขาออกมา อย่าสิไปเบิ่งในโทรศัพท์ ก็โพสต์อิหยังมาก็เชื่อกันไปโลดนะ พวกนักวิเคราะห์วิจารณ์ม่วนหมู่นั้น รู้เบิดทุกเรื่อง รู้เชิงลึกเบิดทุกเรื่อง รู้บ่รู้เรื่องเดียวคือเรื่องของเจ้าของบ่รู้จัก <laughs> ผู้นั้นชั่วผู้นั้นดีรู้เบิด อันตัวดีตัวชั่วบ่รู้จัก จั่งว่าโลกมันวุ่นอยู่จั่งซี้คุมื้อนี้นะ จั่งว่าโลกมันวุ่นอยู่จั่งซี้คุมื้อนี้ ถ้าต่างคนต่างรู้เจ้าของคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันบ่ยากล่ะ มันสงบไปเรื่อย เรียบร้อยไปเรื่อยล่ะ ต่างคนต่างรู้เจ้าของชั่วก็รู้จักว่าเจ้าของชั่วแล้วก็เซาทำชั่ว ดีก็รู้จักว่าเจ้าของดีแล้วก็ฟ้าวทำคุณงามความดีไป อายุมันบ่ยืนปานใดเดะ แต่ละคนแต่ละท่านนะ อันว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง นั่นแม่นความผู้เฒ่าโบราณเพิ่นผูกภาษิตเว้าไว้ให้เราได้คิดนะ อย่าประมาท เห็นบ่ อย่างเราบ่เคยพ้อเราก็ได้พ้อ พ้อแล้วก็รีบฉวยโอกาสทำคุณงามความดีที่ละอย่าสิปล่อยไป อือ มันบ่มีโอกาสปานใดเดะเกิดมาอายุปูนนี้พู้นเดะ หลวงพ่อก็สิหกสิบล้อมล้อนี่ จั่งสิมีโอกาสได้นำสิ่งของไปช่วยผู้หลบภัยสงครามนะ มีโอกาสได้เฮาก็ไปถึงครูบาอาจารย์นะนะ แต่ละวัดแต่ละที่แต่ละหม่องนะนะ นั่น โดยปกติงานเมื่อมันเฮาก็เป็นงานที่เฮาชอบทำ เฮาบ่ได้นั่งรอโอกาสให้โอกาสมาหาเฮาเด้ เฮาวิ่งหาโอกาสอยู่ตลอด อย่างครูบาอาจารย์ป่วยเขารับการรับการรักษาโรงพยาบาลในตัวเมืองเฮา ถ้าเรายินข่าวว่ารูปนั้นองค์นี้ป่วยมา เฮาก็ไปเสนอโตโลดนะ ไปจังหันทุกเช้าจั่งซี้นะ ญาติโยมเห็นว่าก็มี เฮาก็ได้ญาติพี่น้องขึ้นมา การคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติโยมผู้อุปถากเพิ่นอยู่ใกล้เฝ้าอยู่โรงพยาบาลก็ได้กินได้ทานอาหารเฮาไปเฝ้า เห็นบ่พ่อใหญ่อยู่ภูดินแดงแล้วว่า นิมนต์ไปสวนแหน่ ให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณแหน่แล้วว่านะ แล้วจำได้ ตอนเราไปคอยอุปถากหลวงพ่อวิทูลอยู่โรงพยาบาลพวกโยมวัดเฮาไปจังหันนะ จั่งซี้ล่ะ คุณงามความดีทำแล้วมันบ่หล่นเหี่ยหนีไปไสได้ มันบ่แม่นวัตถุสิ่งของนั่นนะ หล่นเหี่ยหายบ่เป็น โจรปล้นไปบ่ได้ น้ำท่วมพัดหนีก็บ่ได้ ไฟไหม้ก็บ่ได้นะ เฮ็ดแล้วมันจดจารึกไว้ในความทรงจำของเฮานั่นนะ จั่งว่า โอ้ เฮาเฮ็ดเอาแล้วจักสิว่าจั่งใด เรื่องของพาเฮ็ดพาทำอยู่นี่ เฮ็ดไปโลดการให้ทานนี่ เพิ่นเรียกว่าอยากรวยให้ทานนะ มันรวยร่ำบารมีที่ละคนให้ทาน มีมิตรบริวาร เห็นบ่ พระพุทธเจ้า ชาติแห่งพระโพธิสัตว์ หรือชาติก่อนๆมันก็บำเพ็ญทานมาอยู่ตลอดนะ เพิ่นให้ทานดวงตามากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าพุ้น เพิ่นให้ทานเลือดนี่มากกว่าน้ำในมหาสมุทรพุ้น เพิ่นให้ทานชีวิตสังขารอวัยวะเพิ่นนี่ จักสิว่าจั่งใด ตายแต่ละภพแต่ละชาติเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ หย่อนปลายเข็มลงปฐพีพื้นดินบ่มีว่าสิบ่ถูกหลุมฝังศพเพิ่น เพิ่นว่า นั่น บางทีล่ะ ก็เพิ่นสิมาประสบผลสำเร็จปัจจุบันนี่นะ ธรรมดาบ่จะว่า เฮาเฮ็ดส่ำนี่ เฮามีโอกาสได้ซอยแรงซอยหยังมาเฮ็ดนี่ มันก็เป็นบุญเฮาแล้วเด้ เสียสละผู้เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาออก เสียสละแรงกาย เสียสละเวลา เพิ่นมีทุนทรัพย์ เพิ่นก็สนับสนุนมา มีสิ่งของก็สนับสนุนมา เฮาได้โอกาสจั่งใด อู้ มีโอกาสได้มาซอยแรง เสียสละแรงกายเวลาเฮามาหยิบมายกมาห่อมาแต่งซอยกันนี่ ก็เป็นบุญแล้วเด้ ให้มีโอกาสมาแล้วฟ้าวมาเฮ็ดเอาตั่ว เฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้หล่นเหี่ยไปไสเด้ คุณงามความดีของเรา เพิ่นจั่งว่าอยากรวยน่ะให้ทาน คนนั่นเขายากเขาเห็นความจนน่ะมัน โอ้ อัตคัดข้นแค้น เขาจึงรีบบริจาคให้ทาน คนย้านเบิดนั่นบ่กล้าให้ทานเด้ บัดย้านมันเบิดนั่นนะ ให้ทานก็ให้แบ่งปันให้มันถูก ให้ทานก็อย่าให้เจ้าของลำบากอะนะ ให้ส่ำที่เรามีได้ ให้แล้วเราก็สบาย คันว่าให้ทานน่ะมันรวยหยังล่ะ รวยใจนั่นเด้ รวยมิตรบริวารนั่นเด้ เห็นเพิ่นบ่ คิดเบิ่งติล่ะ คือสมัยครั้งพุทธกาลมันก็ยังว่าเศรษฐีขี้ถี่ตายไปไปเกิดเป็นหมา <laughs> เฝ้าสมบัติเจ้าของอยู่หั่น พระไปบิณฑบาตกายก็เห่า พุทธเจ้าเพิ่นก็ได้ทักชื่อของเศรษฐีผู้นั้น โอ้ย แต่ยังมีชีวิตอยู่ก็บ่หมั่นให้ทานเสียสละ เป็นหมามาเจ้ายังสิมาขี้ถี่เห่าไล่พระอยู่น้อ ลูกชายเขายินก็หาว่าพระพุทธเจ้าว่าพ่อเพิ่นเกิดเป็นหมานำไปถามพระพุทธเจ้า เอ้ย แต่เธอบ่เชื่อเฮาล่ะตถาคตเธอก็ลองไปปฏิบัติปัฏฐากดูดีๆเบิ่งติล่ะ เตียงใดพ่อเจ้าเคยนอน เอาอาหารการกินให้กินดีๆแล้วก็ถามเบิ่งว่าสมบัติอยู่หม้องใด ยังบ่ทันบอกลูกบอกเต้าตายก่อนให้บอก แล้วก็ไปเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าบอก เฮ็ดแล้วบัดพอลูกถามหาสมบัติอยู่หม้องใดบ่ทันบอก แล้วก็ตนลงจากเตียงนอนเลยมานั่น แล่นเข้าหลังบ้านพุ่น ไปขวดอยู่นำเงาไม้เงากล้วยพุ่น ผู้ก็ให้คนงานไปขุด มีแต่ไหเงินไหทอง เสื้อเสื้อพระพุทธเจ้าบักใหญ่แต่ละบาท ศรัทธาในพระพุทธเจ้าบักใหญ่แต่ละบาท เฮาก็เบิ่งติล่ะ เพิ่นเรียกว่าคนเฮาให้ทาน แต่ว่าบ่รักษาศีล บ่บำเพ็ญศีล บ่รักษากายใจเจ้าของด้วยหลักของศีล เกิดเป็นแนวใดก็ได้รับผลทานเจ้าของนี่เด้ เห็นบ่ จะเบิ่งสุนัข เบิ่งหมา เบิ่งไก่ เบิ่งงัว เบิ่งควายแต่ละคุมื้อ มันอยู่ดีกว่าคนพู้นตั่ว <laughs> ขี่รถเก๋งพู้นตั่ว ขี่เครื่องบินพู้นตั่วหมา เคยคิดเบิ่งบ่ <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะ ไปไสมาไสเขาก็ใส่กระเป๋าห้อยไปพู้นตั่ว พายไปพู้นตั่ว เห็นบ่ แมวเมอหมดน่ะ เห็นบ่ คิดเบิ่งติล่ะ งัวควายพู้นล่ะ ไปโชว์ตัวนำห้างนำงานใหญ่ใหญ่พู้นตั่ว ย่างยืนเบิดเพ้อเว้อพู้น นางงามสาวไทยพู้นตั่ว ไปขอถ่ายรูปถ่ายหยังนำพู้นติ เฮ็ดคิดเบิ่งติล่ะ สิบ่ว่า จักสิว่าภพชาติใดแล้วเขาเกิดเป็นคน ได้ทำคุณงามความดี ได้ให้ทาน ได้สร้างบารมีไว้ เพียงแต่ว่าเขาพลาดบ่รักษาศีลได้บริสุทธิ์นั่น ไปเกิดเป็นสัตว์สาวาสิ่งประเภทอื่น หนทางยังนำไปฮอดเขาอยู่นั่นเด้ บาดนี้ บาดนี้ศีลก็บ่รักษาทานก็บ่ให้ โอ้ย ขี้เหี้ยนกิน โตสั่นอยู่ย่างไปนำขยะก็ไล่หนีพร้อม <laughs> คือนั่นติล่ะเห็นบ่ล่ะ โรคภัยก็บังเบียด สิกินก็ลำบาก ก็หันมาหาคนเบิ่งคือกันเห็นบ่ ผู้ลางคนเกิดขึ้นมาหาพอ อยู่พอกินก็มี หาได้ร่ำได้รวยก็มี ทุกข์ยาก นั่งขอทานอยู่นำถนนหนทางก็มี นอนอยู่นำหน้าเซเว่นฟุตบาท ฝนตกก็บ่ย้าน ยุงก็บ่ย้าน แดดก็บ่ร้อน มดก็บ่กลัวนั่น เห็นบ่นั่น พลาดไปติล่ะ บ่ได้กินได้ทานไว้จั่งซั้นติล่ะ แถมบ่บำเพ็ญไว้เรื่องศีลเรื่องธรรมนะ แต่ว่าจะพากันประมาทแล้ว ของหมู่เฮาเจ้าข้อยคู่มื้อนี้เบิ่งดีๆนะ มื้อนี้มาซอยกัน ซอยกันจัดเตรียม ไปหน่อยครูบาอาจารย์เพิ่นสิเข้ามา เพิ่นนัดกันห้าโมง เพราะว่า สิบเอ็ด จุดที่เฮาสินำของไปเข้าโรงครัว สิบเอ็ด วัดนะ สิแบ่งออกเป็นสามสาย ให้เพิ่น ให้หมู่คณะเพิ่นนำไปตามจุดต่างๆที่เพิ่นได้ รู้ได้เห็นได้เข้าใจว่าขัดสนขาดแคลน แต่ว่า เฮาอยู่คู่มื้อก็ยัง นอนหลับอยู่บ่หมู่เจ้า เสียงปืนตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่นะ จักไผเป็นไผจังว่าเสพข่าวก็พากันระวังเด้อ อย่าสิไป หลงข่าวนำพวก อินฟูยูทูบเบอร์เขาหลายเด้ <laughs> คู่ไหมคู่มื้อนี่กำโทรศัพท์แล่นให้กันเบิ่งอยู่เรื่อยกำโทรศัพท์แล่นให้กันเบิ่งอยู่เรื่อย <laughs> ว่ามันหาเด้ลางเทื่อข่าว จักเท่าใดมื้อแล้วเหตุการณ์เก่าก็มารีแลกอยู่รีแลกอยู่เรื่อยบ่ท่าเด้เบิ่งแต่ของเก่าอยู่เรื่อยก็ว่าแต่ของใหม่อยู่เรื่อยเด้ <laughs> เบิ่งแต่เฮาเทศน์อยู่จั่งซี้เอาคิดเบิ่ง ยังคอมเมนต์มาถามอยู่ หลวงพ่ออยู่วัดไหนผมว่าโอ้เขาก็ว่าวัดอยู่นี่ <laughs> ยังมาถามแสดงว่าโอ้บ่ได้อ่านอีหยังเด้คนคุมื้อ เรื่องใกล้ตัวน่ะมันสำคัญ เรื่องใกล้ตัวนี่มันสำคัญเฮาคนทั้งหลายบ่ค่อยเบิ่งเรื่องใกล้ตัวเจ้าของนั่นนะ มันก็เลยบ่เห็น คือกันกับมือเฮาสองมือนี่เอา จะลองเอามือไปเสี่ยงไว้เบิ่งแหละ ให้มือข้างหนึ่งนำนำหานำจับนี่มันสินำได้บ่ มันสิมีจุดหนึ่งนี่เอาไปเสี่ยงไว้ได้ไปเสี่ยงไว้นี่ข้างนี้ก็นำมาหาเอาไปเสี่ยงไว้นี่ข้างนี้ก็นำมาหา คิดว่าเจ้าคิดว่าเจ้าสิเอาไปเสี่ยงไว้ไสมันจังสินำหาจับกันบ่ได้เอา นี่เบิ่งเอาเสี่ยงไว้นี่นี่เห็นบ่นี่ปั๊บไปนี่นี่จับบ่ได้เลยนะนั่นนั่นนั่น ก็เป็นปริศนาว่าเรื่องใกล้โตนี่คนบ่ค่อยรู้จัก นี่ เอาไปเสี่ยงกันบักไหนก็ไปเสี่ยงที่ละคนมันก็นำจับกันในเบิดมือข้างซ้ายข้างขวาถามว่าเสี่ยงไว้นี่แล้วโลด <laughs> จับบ่ได้แล้วบัดนั่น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  คนทั้งหลายคือกันมันบ่ค่อยรู้จักเรื่องใกล้ตัวบ่ค่อยรู้เรื่องเจ้าของ วิจารณ์รู้ลึกได้เบิดทุกเรื่อง แต่วิจารณ์เรื่องเจ้าของนั้นบ่ได้นะ <laughs> นี่สำคัญนะ ก็ฟังไปซั่นละ